ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการนำหลอดรังสี UV มาใช้ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามเรื่องนี้กับผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ
รังสี UV นะครับจะแบ่งเป็น 3 ย่านก็คือรังสี UVA UVB แล้วก็รังสี UVC นะครับสำหรับรังสี UV ที่สามารถทำลายเชื้อโรคจะอยู่ในช่วงความยาวคลื่นประมาณ 200 นาโนเมตร ไปจนถึง 313 นาโนเมตร ซึ่งจะครอบคลุมย่านรังสี UVC และ B โดยที่ประสิทธิภาพการทำลายเชื้อโรคได้ดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงความยาวคลื่น 260 นาโนเมตร ก็คืออยู่ในย่านรังสี UVC
ซึ่งในการเลือกใช้หลอด UV
ก่อนอื่นต้องบอกกันนะครับว่ารังสี UV เนี่ยมีประโยชน์แต่ก็มีโทษ หากเราจะนำมาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ใช้เองเนี่ยเราต้องระมัดระวังเรื่องการใช้งาน เวลาเลือกซื้อเนี่ยผมแนะนำหลอดแบบดั้งเดิม ที่เรียกว่าหลอดไอประหลอดแรงดันต่ำแล้วก็ดูที่กำลังการเปล่งรังสี UVC หลังจากนั้นเนี่ยนำมาตรวจวัดด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน เราก็จะรู้ระดับความเข้มของหลอดรังสี UV ที่ระยะต่างๆ เมื่อนำไปใช้งานเนี่ยเราก็จะรู้ระยะเวลาในการฉายแสงได้ซึ่งมีหลักตั้งแต่ 30 วินาที 60 วินาที ไปจนถึง 30 นาที ในการฉายฆ่าเชื้อโรคต่างๆ
ควรใช้กับสิ่งของเท่านั้น
ไม่แนะนำให้ใช้กับคน ควรใช้กับสิ่งของที่ซักล้างทำความสะอาดไม่ได้ สามารถใช้กับอุปกรณ์เช่นหน้ากากที่อาจจะไม่เพียงพอในบางครั้ง หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กุญแจ หรือไม่ก็โทรศัพท์มือถือ ธนบัตรก็สามารถใช้รังสี UV ในการทำลายเชื้อโรคบนพื้นผิวของธนบัตรได้ครับ
ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะรังสี UV เป็นอันตราย
ก็จะทำลายผิวหนังทำให้ผิวหนังเนี่ยไหม้แดง รวมไปถึงมีงานวิจัยที่เตือนว่ารังสี UVC ในย่านนี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ ดังนั้นเวลาใช้งานที่เป็น handheld ถือฉายตามพื้นผิวต่างๆเนี่ยควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันเช่นถุงมือหนา เสื้อผ้าแขนยาวขายาวเพื่อปิดผิวหนังให้มิดชิด ควรจะใส่หน้ากาก face shield ก็จะสามารถเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันรังสี UVC ได้ครับ
รังสี UV ยังเป็นอันตรายกับดวงตา
รังสี UVC เนี่ยจะไปทำลายในส่วนของกระจกตา แล้วก็รังสี UVB เนี่ยจะไปทำลายในส่วนของชั้นของเลนตา หากเราไม่ป้องกันแล้วรังสีตกกระทบไปที่ดวงตาโดยตรงเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการที่กระจกตาได้ เกิดอาการอักเสบตามมา มีความเสี่ยงที่จะทำให้ตาบอดได้
หลอดรังสี UV บางชนิดยังเป็นอันตรายกับระบบการหายใจ
หลอดรังสี UVC นะครับก็จะมีแบ่งย่อยออกเป็น 2 ชนิด ก็คือ UVC ที่ปล่อยโอโซนร่วมด้วย แล้วก็ UVC ที่ปราศจากโอโซน ให้เลือกใช้หลอดรังสี UVC ที่ปราศจากก๊าซโอโซน เพราะก๊าซโอโซนเป็นก๊าซพิษ สามารถไปทำลายระบบทางเดินหายใจและปอดของคนเราได้
การนำหลอดรังสี UV มาใช้ฆ่าเชื้อโรคจึงควรประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม
หากเราประดิษฐ์เป็นตู้หรือเป็นกล่องนะก็ใช้งานได้กับสิ่งของที่สามารถ move มันมาฉายในตู้ได้ แต่หากเป็น handheld UV ที่นำไปฆ่าเชื้อโรคตามพื้นผิวบนที่ต่างๆ เช่นราวบันไดที่จับประตูอุปกรณ์แบบนั้นจะต้องใส่ชุด PPE ป้องกันอย่างที่แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ
ที่สำคัญอุปกรณ์ควรผ่านการตรวจสอบคุณภาพก่อนนำมาใช้งานเพื่อความปลอดภัย
หลอดรังสี UVC เนี่ยเราไม่สามารถทราบถึงระดับความเข้มมันได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้นการตรวจวัดด้วยเครื่องไม้เครื่องมือมาตรฐาน เครื่องมือเหล่านี้จะผ่านการสอบเทียบด้วยกระบวนการที่ถูกต้องเหมาะสม หากอยากได้รับความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยสามารถส่งมาตรวจวัดที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติได้ครับผม เรายินดีให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือในการตรวจวัดอุปกรณ์รังสี UV ในการฆ่าเชื้อโรคนะครับผม
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์